ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับนะคะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆนะคะวันนี้ค่ะรายการของเราจะตามติดกันกับสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะคะกลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตรนั้นได้ลงพื้นที่ไปเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการลงพื้นที่นะคะในฐานะของที่ปรึกษาประธานอาเซียนและหลังจากที่คุณทักษิณนะคะได้ลงพื้นที่กันไปค่ะก็ไปประกาศขออภัยนะคะกับเหตุการณ์ตากใบและยังออกมาประกาศลั่นอีกด้วยนะคะว่าไฟใต้เนี่ยนะคะแล้วก็ความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมันจะยุติจบลงภายในปีหน้ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และสถานการณ์ความเคลื่อนไหวนะคะนับจากนี้เป็นต้นไปของจังหวัดชายแดนภาคใต้จะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันกับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนาถาบุตรกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเด้งครับพี่แมวเสแมวครับเชิญครับด้วยความยินดีครับ
<laughs> มองก่อนเลยค่ะว่าการลงพื้นที่ของคุณทักษิณนะคะมองว่ายังไงบ้างคะ
<laughs> ครับ ครับ การที่มองก็จริงๆแล้วเนี่ย
อืม
หัวใจหลักยังเป็นเรื่องการเมืองอยู่ดี
อืม
แต่ความสำลิดผลเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเราต้องยอมรับว่ารากฐานของปัญหาและเกิดการรากยาวของการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องยอมรับนะ
ค่ะ อืม อืม
มันเกิดขึ้นปัจจัยเหตุปัจจัยเนี่ยคือท่านทักษิณด้วยนะ
ค่ะ อ่า
ที่บอกว่าจัดการโจรกระจอกอะ
อ่าใช่
และในที่สุดมันยกระดับจนมาถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยพอเราเห็นมูลฐานของปัญหา
อืม
และลากยาวมาถึงปัจจุบันนี้
อืม
แล้วเราก็เห็นชัดว่าพัฒนาการของแก้ไขการแก้ไขปัญหาเนี่ยจริงๆแล้วมีการถือว่าพัฒนาช้า
อืม อืม
แล้วโครงสร้างที่รับมืออยู่กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เกิดเชิงพัฒนาการ
อืม ค่ะ
ที่จะนำไปสู่การแก้ไขให้เกิดความสำเร็จผล
อืม
ฉะนั้นยังมองว่าเป็นประเด็นการเมืองแล้วแน่นอนก็ไปพูดขออภัยแต่ก็ยังไม่โดนใจคนในพื้นที่
อืม อืม อืม
ต้องการเป็นขอโทษนะครับเพราะการขอโทษหมายความว่าคุณทำผิดแล้วต้องได้รับโทษแล้วคุณก็มาขอไม่ต้องลงโทษแต่ถ้าการขออภัยเนี่ยคือคุณมาขอว่าเอ้ยเฮ้ยมันจะเกิดภัยกับคุณแล้วคุณมาขอว่าเฮ้ยอย่าให้ภัยนั้นมาถึงตัวในนัยยะมันต่างกันนะ
ค่ะ อืม อืมอืมอืม อืม ค่ะ เออเออ
ฉะนั้นน้ำหนักของอภัยเนี่ยมันจะบางกว่า
ค่ะ
ไอ้คำว่าขอโทษใช่ครับ
อืมนี่ขออภัยนะที่ตากใบนะคะยังจะต้องมาขออภัยที่กรือเซะไหมขออภัยที่สะบ้าย้อยไหม
ครับ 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 เพราะตรงนี้ไอ้ทั้งสองสามอันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นขออภัยมันต้องขอโทษเลยเพราะมันทำให้จริงๆเนี่ยพวกคุณเนี่ยควรจะต้องมารับโทษที่มันเกิดเหตุ
ค่ะ อืม อืม อืม
อ่าแต่เป็นขออภัยเนี่ยพี่ถึงบอกไงฉะนั้น มันเลยพูดถึงว่าปัจจัยรากฐานของปัญหาเนี่ย
ค่ะ
ที่ลากกันมา ยี่สิบ ปีเนี่ยมันไม่ได้เกิดการแก้ไขแล้วพอมาพูดต่อเพราะตอนนั้นน่ะโจรกระจอกบอกสามเดือนจบไง
อืม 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 อืม
ไอ้นี่ก็บอกปีหน้าจบอีกแล้วแต่นั้นในนัยยะของพี่น้องประชาชนเนี่ยความรู้สึกความเชื่อเนี่ยยังเชื่อว่ามันเป็นวาทะทางการเมือง
อืมนั่นน่ะสิคะ เออ อืม
แต่ผลสัมฤทธิ์เนี่ยถ้ามองจากทั้งโครงสร้างการแก้ไขปัญหา กฎหมายที่เกี่ยวข้องบริบทสภาวะแวดล้อมแถมมีปูดมาอีกนะจะเอานโยบาย
อืม อืม
หกสิบหกทับสองสามเข้ามาใช้ในการแก้ไขปัญหาซึ่งแสดงว่าเท่ากับหลงโจทย์อีก
ค่ะค่ะ อืม อืม
เพราะมันต่างสมรภูมิรบมันต่างบริบทที่ครอบคลุมกันที่ต่างกันแต่ไปใช้ตัวแบบนั้นเนี่ยมันมาใช้ไม่ได้
อืมอืม อืม อืม ค่ะ
ต่างสมรภูมิมันก็ต่างวิธีการรบใช่ครับ
เออเออดูเหมือนว่าคุณทักษิณเองเนี่ยต้องการจะแก้มือไหมคะ
ครับ อันนั้นนะเป็นความประสงค์แต่ถ้าเราย้อนกลับมาองคาพยพคือตัวของพรรคเพื่อไทยเอง
อืม อืม อืม
นโยบายเองบอกว่าประสงค์จะแก้แต่ไปดูนโยบายความมั่นคงกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลนี้สิมีอยู่ประโยคเดียวนะ
อืม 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 อ่าอ่าใช่ใช่
อ่าแสดงมันไม่ได้ให้น้ำหนักที่จะเออเพราะจริงๆแล้วเรื่องจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันต้องถือว่าเป็นวาระแห่งชาตินะ
ในนโยบายในการแถลงนโยบายอ่าอืม อืม อืม
แล้วเป็นวาระวาระเร่งด่วน
อืม
มันเป็นปัญหาเชิงพื้นที่แต่มันส่งผลกระทบต่อภาพรวมของประเทศ
ค่ะ อืม อืม
ไปทั้งโลกนะ
อืมอืม
เอ่อทั้งโลกมุสลิมและโลกอื่นๆด้วยทั่วโลกนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าเฮ้ยปัญหาพื้นที่แต่
อืม
ความเข้มของมันอะทำให้ระดับทำให้ภาพพจน์ของประเทศเรามีปัญหาใช่ครับ
อืม อืมอะไรทำให้คุณทักษิณเนี่ยมั่นใจถึงขนาดที่ว่าเออไปประกาศ ว่าหนึ่งปีเนี่ยปัญหาไฟใต้มันจะยุติจบลง
คือตรงเนี้ยท่านยังไปติดชุดความคิดเดิมพอไปพบท่านอันวานะครับ
อุ้ย เออ ค่ะ
ปุ๊บท่านก็มีความรู้สึกเอ้ยเพราะมาเลเซียเนี่ยถ้ามาร่วมมือเราเต็มที่อาจจะดึงทางอินโดนีเซียเข้ามาช่วย
เออ อืมอืม
แล้วก็คิดว่ามันจะเป็นพลังเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยภัยคุกคามในจังหวัดชายแดนภาคใต้มันมีความสลับซับซ้อนไปแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับจากฐานเดิมเนี่ย
อืม
ของพวกที่แน่นอนสุดโต่งคิดการแบ่งแยกดินแดนยังดำรงความมุ่งหมายและมีอยู่
อืมอืม อืม
แต่พลังมันไม่ได้มากหรอกแต่พอดีมันไปเกิดภัยแทรกซ้อนอื่นๆไง
อืม
ที่เกิดขึ้นมาเพราะว่าความพลาดท่าของรัฐบาล ที่ไม่เกิดความหน่วยยุติธรรมและสร้างความรุนแรงในกือเซะตากใบ
อืม ค่ะ
ก็ตามตรงนี้มันแทรกซ้อนประกอบกับสถานการณ์ภัยคุกคามใหม่ของโลกเนี่ย
อ่า อืม
มันไปเกิดขึ้นทั่วคืออาชญากรรมข้ามชาติทางเทคโนโลยีพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะเกี่ยวข้องกับแรงงาน
ค่ะ อืม อืม
แรงงานเถื่อนแรงงานข้ามชาติค้ามนุษย์แน่นอนผสมยาเสพติดเข้าไปอีกฉะนั้นไอ้ภัยเหล่านี้มันซ้อนอยู่กับ
อืม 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 อืม
ไอ้ภัยเรื่องของอุดมการณ์ด้วยใช่เพราะตรงนั้นเนี่ยความยากตรงนั้นเรื่องอุดมการณ์ก็ยากอยู่แล้วนะเพราะมันทั้งชาติพันธุ์ทั้งศาสนา
คือสลับซับซ้อนมากเข้าไปอีก อืม อืม อืมอืม
ใช่ครับทั้งวัฒนธรรม
ค่ะ
ต่างๆฉะนั้นตรงนี้พอมาซ้อนกันแล้วสถานการณ์ผ่านมา
อืม
ยี่สิบ ปีกลไกโครงสร้างที่เราจะรับมือก็ไม่มีการพัฒนาการไป
อืม อืม
ฉะนั้นตรงนี้ไม่ง่ายถ้ารัฐบาลบอกจะแก้หนึ่งจะต้องยกระดับนโยบายเร่งด่วนขึ้นมา
อืม
ว่าเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็นโยบายหลักยังต้องชูเรื่องสันติวิธีแล้วจากนั้นมาก็ต้องมาชูขีดความสามารถรัฐบาลชี้เห็นว่าจะมีการปรับโครงสร้างรับมืออย่างไรปรับแก้กฎหมายรับมืออย่างไรตรงนี้
อืมอืม อืม อืม อืม
ถึงจะเกิดความเชื่อมั่นประชาชนบอกฮ้ออย่างนี้ใช่แต่นี่พอพูดมาไม่มีกลไกอะไรรับผิดชอบกลับมาเลยแม้กระทั่งกรณีเหมือนเรื่องตากใบไหม
อืมอืม อืม อืม
ยี่สิบปีทำให้หมดอายุความเป็นเงื่อนไขอีกต่างหากเพิ่มขึ้นใช่ไหมแล้วพอหมดไปแล้วแล้วยังไงต่อ
ค่ะ อา อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อนะ
อืม
อ่ะเพราะบอกว่าอ้างว่าหมดอายุความแต่จริงๆประชาชนเขาบอกหมดก็หมด
ก็เนี่ย เออ ค่ะ
แต่ถ้าพิสูจน์ความจริงใจให้เห็นใครเป็นผู้กระทำผิด
อืม อืม
แล้วออกมาขอโทษ
อืม
แล้วก็ชี้ให้เห็นชัดว่าอะไรเป็นอะไรและอะไรที่หายไปจะกลับมาชดเชยประชาชนอย่างไรอย่างน้อยมันก็บรรเทาไปได้
อืม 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 ก็ประเด็นเนี้ยค่ะ
แต่มันไม่เกิดอะไรเลยฉะนั้นความเชื่อมั่นพอเราบอกว่าเราจะแก้ไขตรงนี้พี่ยังยืนยันว่าประชาชนก็ฟังแล้วความโชคร้ายของรัฐบาลนี้คืออะไรป่ะพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันไม่เหลือเครดิตในทางคำพูด
เออ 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 อืม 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 อืม
ว่าเชื่อถือได้เพราะมันไปเสียสัตย์เพื่อชาติตั้งแต่การเริ่มจัดตั้งรัฐบาลแล้วเครดิตตัวเนี้ยมันกินตัวเหมือนมะเร็งร้าย
อืม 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 ค่ะ
นะครับฉะนั้นพอตรงเนี้ยจะมาสื่อเรื่องอะไรเนี่ยประชาชนจะเชื่อเมื่อแต่ว่า
อืม
ทำให้เห็นก่อน
อืม
ถ้าไม่ทำคุณบอกนะไม่มีเชื่อ
แต่ว่าจะทำยังไงในเมื่อคือพอคุณทักษิณออกมาประกาศแบบนี้ว่า
อืม ครับ <laughs> เออนั่นแหละ
ภายในหนึ่งปีเนี่ยจะยุติปัญหาได้มันก็เหมือนกับคุณทักษิณเองเนี่ยคือจุดเริ่มต้นคือคุณก็ไม่เข้าใจในสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว
ใช่ครับ ครับ อ่านั่นละ คือโจทย์ก็ไม่เข้าใจนะครับและแถมจริงเนี่ยเรื่องทีเด็ดของพรรคเนี่ยคนเชื่อมั่นว่ามักจะเอาเรื่องเศรษฐกิจมาขายจริงไหมแต่พอ
อืม อืมอืม
จี ดี พี ออกมา สองจุดห้า
ค่ะ
น้อยที่สุดในภูมิภาคนี้ยกเว้นกับเมียนมานะเพราะมันประเทศมีภัยสงคราม
อ่า อืม อืม อืม
คนก็บอกขนาดเรื่องที่คุณว่าทีเด็ดของคุณเนี่ย
อืม
คุณยังไปไม่ได้เลย
อืม
ส่วนเรื่องความมั่นคงกับเรื่องต่างประเทศผ่านมาหนึ่งปีกว่าอย่าไปมองว่าแค่ผ่านมาคุณอิงมาเป็นไม่กี่เดือนนะต้องเอาแต่รัฐบาลเศรษฐา
อืม อืม ค่ะ
ไม่มีพัฒนาการเชิงบวกเลยใช่ครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นแนวโน้มเนี่ยที่จะแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ถ้าให้มองในฐานะที่เป็นอดีตเลขาสมชเนี่ย
ครับ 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 ครับ
คุณทักษิณจะเอาอยู่ไหมคะเราจะแก้ไหวไหมอ่ะ
เอาไม่อยู่เพราะว่าสัญญาณที่มันส่งมาในเรื่องนโยบายเนี่ย
อืม อืม
สมชก็หันลีหันขวางจนท่านอาจารย์บางท่านตั้งว่าสภาความมึนงงแห่งชาตินะครับเนี่ยมันก็เป็นคำตอบอยู่แล้วนะนักวิชาการที่รับ
อืม <laughs> นี่เคยนั่งตำแหน่งนั้น
ผิดชอบที่รับผิดชอบผมเนี่ยเคยนั่งมาแล้วเป็นหัวหน้าพูดคุยคนแรกฉะนั้น
เออเออ อืมอืม
เราจะเจอคำถามตลอดเวลาตอนเป็นหัวหน้าพูดคุยพูดถูกตัวไหม
อืม อืม
เฮ้ยพูดถูกคนไหม
อืม อืม
ถูกหรือเปล่าย้ำกันอยู่นั่นน่ะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่เราก็ต้องยอมรับว่าการเวลาจะต้องเป็นเครื่องพิสูจน์
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเฮ้ยที่ผมไปนั่งพูดคุยนี่ไม่ได้ผมจินตนาการมาว่าไอ้นี่มันควรจะคุยด้วย
อืม อืม อืม
มันมาจากฐานข่าวกรองฝ่ายเรา
อืม
ฝ่ายมาเลเซีย
อืม
และก็โลกมุสลิมต่างๆเฮ้ยมันใช่กระบวนการ
อืม
บี เอ็น นี่มันมีอิทธิฤทธิ์มันมีกองกำลังเราก็ต้องไปคุยและเกิดการพัฒนาการแต่ปัญหาว่าณตอนนี้ถ้าเราดูนโยบายของรัฐบาลและชุดความคิดนะติดกับดักเดิมแล้วยังไม่เข้าใจโจทย์พื้นๆเดี๋ยวพี่จะอธิบายต่อสองข้อเนี่ยก็ไม่เข้าใจและอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะคาดหวังได้อย่างไรใช่ครับ
อืม ค่ะ อืม อืมอืม อืม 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 เพราะฉะนั้นการพูดคุยสันติสุขเนี่ยถ้าตามแนวที่มองนะนะคะคิดว่ามันจะช่วยแก้ไขปัญหาได้ไหมคะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยการพูดคุยเนี่ยนะเมื่อมีนโยบายว่า
อืม
ใช้นโยบายสันติวิธีจริงไหม
อืม
เครื่องมือกลไก สำหรับสันติวิธีคือ
การพูดคุย
คณะพูดคุย
อืม
คณะพูดคุยจะมีประสิทธิภาพมีผลสัมฤทธิ์
อืม อืม
ขึ้นอยู่กับสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการพูดคุย
อืม
นั่นก็คือว่าพื้นที่ของการพูดคุยนั้นจะต้องมีสิทธิเสรีภาพทำให้พูดคุยฉะนั้นหมายความว่าไงเฮ้ยกฎหมายที่เป็นกฎหมายพิเศษ
อืม อืม
มาจำกัดสิทธิเสรีภาพมันต้องมีน้อยหรือไม่มีเลยเพื่อจะเอื้อต่อการพูดคุย
อืม อืม อืม
มันถึงจะเกิดผลสัมฤทธิ์แต่พอเราดูเข้าไปในพื้นที่เนี่ย
อืม อืม
ทั้งกฎอัยการศึกพรกฉุกเฉินพรบความมั่นคงอาจจะมีลดกันไปบ้างให้เป็นอะไรว่าพอเป็นน้ำจิ้ม
อืม อืม ค่ะ เออ อืม
แต่มันก็ไม่เอื้อต่อการพูดคุยจริงไหม
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มันคือเป็นปัญหาแล้วก็ประเด็นเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่เป็นคนเริ่มต้นโอ้โหมันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อืม อืม
ที่จริงเนี่ยมันต้องเกิดความเขาเรียกว่าการพูดคุยเนี่ยมันจะทำให้เกิดความไว้วางใจกันก่อน
อืม
พอความไว้วางใจก็มาพิสูจน์ฝีไม้ลายมือ
อืม
ไว้วางใจไหมครับว่าเฮ้ยเชื่อใจได้ว่าเอ้ย
อืม
รับฟังกันอ่าตอนนี้พิสูจน์ฝีมือคือยังไง
อืม
เฮ้ยพื้นที่ปลอดภัยแสดงให้ดูหน่อยสิ
อืม
ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยคุณทำให้มันปลอดภัยได้แล้วทำยังไงไม่ใช่คุณมาชี้นะเพราะบางทีเดี๋ยวคุณรู้พื้นที่ไหนมันปลอดภัยอยู่แล้วคุณไปชี้หรือผมชี้เองต้องมาหารือกับชาวบ้านในพื้นที่สามจังหวัดเอ้าพื้นที่เริ่มต้นจะเอาที่ไหน
อืม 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 อืม
ชาวบ้านชี้มาเนี่ยอยากได้อำเภอเนี้ยอำเภอกอ
อืม อืม
ให้มีความปลอดภัย
ค่ะ
แสดงอิทธิฤทธิ์ให้ดูหน่อยสิ
เออ
อ่าเห็นไหม
อืม
คณะพูดคุยที่จะได้ไปเจรจาอ่ะ
อืม
ไอ้กระบวนการแบบไหนคุณไปสั่งกองกำลัง อาร์ เค เค ของคุณหยุดปฏิบัติได้ไหมตรงเนี้ย
อืม
นี่ไงเด้งมันจะพิสูจน์ทราบพอจะพิสูจน์ทราบปั๊บแต่แน่นอนครับจากพื้นที่เนี่ยมันมีบริบทของความเป็นพหุวัฒนธรรม
อืม อืม อืมอืม
มาจากหลายชาติพันธุ์มาจากศาสนามาจากอะไรต่างๆประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยฉะนั้นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดที่มันจะทำให้สิ่งเหล่านี้อยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะไทยพุทธไทยมุสลิมไทยจีนอะไรก็ตามเนี่ยครับ
ค่ะ เออ อืม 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 ค่ะค่ะ
มันจะอยู่ได้โดยหลักพื้นฐานก็คือ
อืมอืม
กระบวนการอำนวยความยุติธรรม
อืมอืมอืม
จะต้องยุติธรรมเป็นธรรมทันเวลาไอ้ตัวเนี้ยต้องยืนอยู่ตลอดเวลารัฐต้องมีพัฒนาการ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะ เออ
แล้วการพูดคุยก็มาพิสูจน์พื้นที่ปลอดภัยแค่สองข้อนี่แหละถ้าตรงพื้นที่ปลอดภัยแสดงได้กระบวนการยุติธรรมมีอย่าให้เป็นแบบตากใบนะ
อืม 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 ค่ะ เออ
รับรองเขาเรียกว่าเราแก้ไม่ต้องถึงมาตรการเชิงรุกอันนี้เป็นมาตรการ
อืม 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 อืม
ทางรักษาความมั่นคงหรือแก้ไขปัญหาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเขาบอกว่าใช้มาตรการภูมิคุ้มกัน
อืม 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 อืม
ตัวนี้ไงมาตรการภูมิคุ้มกันคือสร้างพื้นที่ปลอดภัย
อืม ค่ะ
แล้วก็กลับมาเรื่องอำนวยความยุติธรรมถ้าทำสองขานี่แข็งแรง
เออ เออ
สุดท้าย ปัญหากับสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้จะคลี่คลาย
เออ ค่ะแต่ดูเหมือนว่ารัฐบาลเองนะนะคะดูจะยังตอนนี้ยังไม่ตั้งเลยนะคะ
ครับ อันนี้ไงคณะพูดคุยจนเนี่ยจนจนจน
เออ
ไม่ได้ปีอะไรนะ
คือดูเหมือนจะอืม
อ่าเดี๋ยวมันตั้งรองเลขาสมชตอนนั้นซึ่งตอนนี้เป็นเลขาสมชและเป็นหัวหน้าพูดคุยแต่ยังไม่เคยมีการพูดคุยเลย
เออเออ ค่ะ
แถมไปหลงทางอีกนะเจ
เออ
ซี พี พี อะไรซึ่งตัวแบบต้นแบบอันเนี้ยมันเป็นของฝ่าย
เออ
ชาติตะวันตกอ่ะ
อืม
คือเราสามารถรับทฤษฎีนี้มาได้
อืม
แต่บริบทตรงเนี้ยกับของเขามันต่างกัน
อืมอืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยพี่บอกว่าเราต้องเข้าใจตรงนี้ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้กลับมาแค่สองหัวข้อหลักที่พี่ว่านะ
อืม อืม ค่ะค่ะ
รับรองได้สุดท้ายจะคลี่คลายและแก้ไขปัญหาได้ใช่ครับ
อืม คุณภูมิธรรมบอกว่ารอดูสถานการณ์ตอนช่วงรอมฎอนก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกที
ครับ ครับ ก็เนี่ยก็ดูกันไปดูกันมาที่จริงไอ้มาตรการเนี่ยมันทำได้ทันทีตั้งแต่วินาทีนี้ที่เราคุยกัน
เออเออ
ใช่ครับ
ค่ะ อ่ะถ้าจะให้ย้อนกลับไปเนี่ยกับกรณีการลงพื้นที่ของคุณทักษิณนะนะแล้วลงไปในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มองว่ามันเหมาะสมไหมคะ
ก็นี่ไงพอลงไปในสถานะคนก็ถามว่าในสถานะอะไรนั่งหัวโต๊ะและจะเกิดการบังคับบัญชาสั่งการไหม
เออเออ เออ
ภาพอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มันมันดูเหมือนท่านทักษิณเนี่ยมีพลัง
อืม
แต่ผลออกมาเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไม่มีพลัง
อืม
มันไปลดกันนะ
อืมอืม
อ่ามันไปลดกันฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องดูให้ถูกว่า
อืม
อะไรเป็นอะไรและขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่คนต้องการฟังเนี่ยคือชุดความคิด
อืม อืม
แต่พอเห็นแล้วมันไม่มีไง
อืมอืม
หนึ่งปีแก้ได้แล้วอะไรอ่ะ
อืม
ยังไงอ่ะ
คือแค่ประกาศเฉยๆ
แล้วคนก็มักจะถามกลับแล้วเรื่องเรื่องตากใบขอขอหน่อยไปถึงไหนละเอาละหมดอายุความก็จริงแต่ช่วยพิสูจน์อะไรมาหน่อยก็ไม่เกิด
เออ อืม เออ เออ อืม ก็มีคนพูดถึงกรณีการอุ้มพลเอกพิสารจนกระทั่งทำให้คดีเนี่ยหมดอายุความไป
อ่ะ ก็ตรงนี้ล่ะมันอาการหนักเลยเพราะหนึ่งท่านเป็นอดีตแม่ทัพภาคสี่สองแถมมาเป็น
อืม อืม อืมเพื่อน
ปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ต้นๆนะเบอร์ต้นเลยนะสามพอตอนเกิดเหตุทำให้หมดอายุความ
เออ
พี่เนี่ยถือว่าในอดีตเคยเป็นผู้ไปช่วยหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยในจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม อืม อืม
นะครับพอจะไปช่วยหาเสียงไม่เคยได้พูดในเรื่องนโยบายเลย
อืม
พออ้าปากปั๊บข้างล่างเวทียกมือขออนุญาตครับพรรคนี้ทำไมเอาพลเอกพิสารมาเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์ต้นครับเสแมวช่วยตอบหน่อยครับ
อืม อืม อืม
สุดท้ายไม่ได้ชี้แจงเรื่องนโยบายเลยชี้แจงแก้ตัวเรื่องพลเอกพิสารแล้วก็หมดเวลาใช่ครับ
<laughs> ต้องมาชี้แจงเรื่องพลเอกพิสาร เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูดูแนวโน้มแล้วก็คือเหมือนกำลังจะบอกว่ายาก
ยากมากไม่ใช่ยากธรรมดาพี่ยังยืนยันเพราะว่าองค์ประกอบที่พี่บอกไงจากภัยคุกคามเดิมก็ยากอยู่แล้วนะ
อืม อืมอืม อืม อืม
มาเจอภัยคุกคามที่แทรกซ้อนขึ้นมาในมิติใหม่
อืมอืม
อาชญากรรมข้ามชาติและทางเทคโนโลยีโอ้โหและทางเทคโนโลยีเนี่ยมันสื่อที่ทำให้พี่น้องประชาชนเขารับข่าวเร็ว
อืม อืม อืม
แล้วพอตอนนี้พื้นฐานที่พี่บอกว่าการอำนวยความยุติธรรมมีปัญหาพออำนวยความยุติธรรมมีปัญหาพี่น้องประชาชนก็ไม่ร่วมมือ
อืม อืม
ข่าวกรองที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาตาสับปะรดคือประชาชน
อืม
พอประชาชนนิ่งเฉยกับเราแล้วไปยังไงอะเด้ง
อืมอืม
ข่าวกรองยังไงมันไม่มันไม่ขึ้นเบอร์หนึ่งแน่ถ้าประชาชนไม่เอากับเรา
อืม อืม ดูแนวโน้มแล้วเนี่ยคือหลายคนกำลังเป็นห่วงนะคะว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหาเนี่ยกลัวว่าจะใช้แนวให้เป็นรัฐปกครองพิเศษ
ครับ ครับ ก็นี่ไงก็คิดกันไปเองที่จริงเนี่ยมันไม่ถึงต้องไอ้คำว่าปกครองพิเศษนี่หรอกแค่ตรงนั้นนะคือการกระจายอำนาจปกติปกติเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ
ก็อยู่ในวิสัยที่จะสามารถคลี่คลายได้
อืม
ใช่ครับไม่ต้องถึงไปต้องพิเศษหรอกเอาแค่ในชั้นต้นเนี่ยคุณช่วยไปกระจายอำนาจอย่างแท้จริงทำให้พี่น้องระดับอบตอบจอะไรเขาเนี่ยเขามีพลังได้จริงอันเนี้ยรับรองได้
อันนั้น อ่า อืม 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 ค่ะ อืม
แก้ปัญหาได้ไปเกินครึ่ง
อืม ก็คือเหมือนกับกระจายอำนาจลงท้องถิ่นแค่นั้นปกติไม่จำเป็นต้องมานั่งใช้คำว่ารัฐปกครองพิเศษ
นั่นแหละครับ เออนั่นแหละครับและถูกต้องที่สุด
อืม
พื้นฐานคือการอำนวยความยุติธรรมตอนนี้ช่วยกรุณาให้เกิดความเร็วฉะนั้น
อืม อืม
พอคุณไม่มีตัวแบบนะถ้าคุณมีกลไกโครงสร้างที่รองรับเช่นพอเกิดเหตุปั้ง
อืม อืม อืม
การเข้าพื้นที่เจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์ทราบเร็วสองเจ้าหน้าที่สามารถชี้ได้ว่าเฮ้ย
อืมอืม
เป็นเรื่องอาชญากรรมหรือสองเป็นเรื่องการก่อความไม่สงบ
อืม ค่ะ
แล้วแน่นอนถ้าเข้าเรื่องก่อความไม่สงบต้องมีเจ้าหน้าที่เชี่ยวชาญพิเศษดูแลไปเลย
อืม อืม อืม
ส่วนเจ้าที่ตำรวจปกติเขาจะได้ดูปัญหาอาชญากรรม
ค่ะค่ะ
ถ้าคุณมีตัวแบบเนี้ยคนเชื่อมั่นขึ้นเฮ้ย
เออ
มาเรื่อง ไอสถานการณ์พิเศษก็อีกชุดหนึ่ง
เออเออ
ซึ่งพนักงานสอบสวนต้องเชี่ยวชาญ
อืม
แล้วไปอัยการอัยการต้องเชี่ยวชาญเลยนะเพื่อรับลูกตรงนี้
ค่ะ อืม
คดีมันจะได้ไปเร็ว
อืม
แล้วไปที่ศาลก็จะต้องเป็นศาลที่เชี่ยวชาญประเด็นเหล่านี้ต
อืมอืมั
วแบบเนี้ยมีอยู่แล้วที่เราสามารถ ดูแล้วเอามาศึกษาได้คือจากอังกฤษ
อืม
พอเป็นเรื่องก่อการร้ายปั้งเนี่ยเขาจะเข้าพนักงานสอบสวนก่อการร้ายเลยซึ่งเชี่ยวชาญฉะนั้นเขาจะเร็ว
ค่ะ อืม
พอเร็วเสร็จแล้วไปอัยการอัยการก็เร็วเพราะเชี่ยวชาญจริงไหมสั่งฟ้องไปศาลศาลตัดสินเร็วคดีก็จบเร็ว
อืม อืมแต่เราไม่มี
ไม่ต้องมาลากเราไม่มีเราก็เลยสารวนอยู่ฉะนั้นถ้ารัฐบาลแสดงวิสัยทัศน์แบบที่พี่พูดเนี่ยอ่าอย่างน้อยเอาละยังไม่เห็นนะแต่แสดงแบบที่พี่บอกเนี่ย
อ่าอืม อืม อืม
คนยังเชื่อว่าเฮ้ยคุณเข้าใจโจทย์เว้ย
อืม
พอรับได้อ่า
อืมอืมอ่ะทีนี้เนี่ยไหนๆพูดกันถึงเรื่องของสถานการณ์จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว
ครับ ครับ
ต้องพูดถึงประเทศรอบบ้านของเรา
ครับ
ซึ่งในช่วงระยะเวลานี้ดูเหมือนว่ามันจะมีเหตุการณ์พิเศษเนี่ยเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ในประเทศรอบบ้านเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง
ครับ ครับ
ไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
อ่าอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะเป็นทางทฤษฎีและหลักการเลย
อืม อ่า
ยามที่รัฐบาลอ่อนแอ
อืม
ปัญหาความมั่นคงมันจะปะทุ
อืม
แล้วถ้าปะทุมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ดูว่ารัฐบาลนั่นแหละแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ครบเลยครับเหนือใต้ออกตก
อืม อืม อืม
สะท้อนเลยว่ารัฐบาลอ่อนแอ
รัฐบาลอ่อนแอนี้หมายถึงผู้นำไหมคะ
ใช่เลยเพราะมันต้องเกี่ยวข้องเพราะว่าภาวะผู้นำที่จะต้องนำให้เกิดการบูรณาการจากโครงสร้างรัฐบาลที่เป็นอยู่เนี่ย
เออ อืมอืม อืม
มันจับมือกันอย่างหลวมๆจ้องที่จะแทงซ้ายแทงขวากันตลอด
อืม อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยฝ่ายก่อการเหมือนจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเขาจะโชว์ฟอร์มทันทีเมื่อรู้ว่ารัฐบาลอ่อนแอ เพราะเขาต้องการต่อรองที่เข้ามาอยู่ในเวที
อืม อ่า ถึงในช่วงระยะหลังๆเนี่ยถึงมีเหตุบ่อยมากอืม
อ่าถูกต้อง ใช่ไหมแล้วตะเข็บชายแดนเราเนี่ยทางตะวันตกกับเมียนมาปั๊บมาทางกัมพูชาก็ตามทางตอนเหนือที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืม อืม
ทางเมียนมาอะไรก็ตามเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเฮ้ยเพราะมันเกิดการฉวยโอกาสรัฐบาลไม่แข็งแรง
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นกระบวนการที่เป็นโจรทั้งหลายเนี่ยเฮ้ยประเทศนี้ต้องรีบมา
อืม
เอื้ออาทรกันนี่ไงมันถึงเกิดปัญหาของ
อืม อืม
call center ขึ้นมาใช่ครับ
อืมอืมอ๋อก็เลยเป็นที่มาที่โอ้โห call center เนี่ยกลายเป็นประเด็นข่าวใหญ่เลยสำหรับในบ้านเรา
ครับ ถูกต้อง
อืม
แล้วสำคัญมากนะเพราะพอพูดถึง call center ปั๊บมันจะดูองค์ประกอบเลยว่า
อืม อืม
พอเรื่องจากเป็นคาสิโนเป็นเรื่องการพนัน
อืม
แต่พอการพนันออนไลน์มันเริ่มพัฒนาการมาไอ้คาสิโนก็ต้องไปจับมือกับออนไลน์จริงไหม
ค่ะ อืม อืม
ฐานเงินคือที่เดียวกัน
อืม
แต่ออนไลน์เนี่ยเพราะคนมันไม่เดินมาแทงที่คาสิโนแล้ว
ก็คือเกี่ยวโยงกันแหละ
มันแทงออนไลน์แต่เงินต้องเกี่ยวข้องกันจริงไหม
เอออืม
แต่พอมันยกเป็นสแกมเมอร์มาหลอกลวง
อืม
ยกระดับไป call center
อืม
พอเข้าหลอกลวงปั๊บมันเริ่มเป็นวิถีบังคับแล้ว
อืม
ไม่ใช่สมัครใจแล้วไปทำงานคาสิโนไม่ใช่แล้ว
ค่ะ อืม
บังคับหลอกตั้งเป้า
อืม
พอมีการหลอกลวงบังคับปั๊บก็ต้องเกิดการว่าเฮ้ยถ้าไม่ดำเนินการตามเป้าหมายก็อาจจะต้องมีซ้อมทรมานแล้วเห็นไหมมันเริ่มเข้าเกณฑ์เป็นค้ามนุษย์และหลอกลวง
อืม อืมอืม อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดเฮ้ยบังคับบางทีทรมานไม่พอเอายาเสพติดมาบังคับไง
อืม อืม
เห็นไหมพอยาเสพติดมาบังคับมันก็เข้าครบวงจรอุบาทเลย
อืม
เห็นไหมมันก็เป็นค้ามนุษย์เป็นฟอกเป็นเป็นยาเสพติด
อืม อืม
แล้วไปจบตรงไหนครับก็คือฟอกเงินอยู่ดีฟอกเงินก็วนกลับมาที่คาสิโน
ฟอกเงิน อืม อืมอืม
ตามเดิมอีกทีเพียงแต่คาสิโนปัจจุบันเนี้ยในกัมพูชาและในเมียวดีเมียนมาเนี่ย
อืม อืม อืม
แหมมันดูไม่เท่
อืม
ถ้าเกิดมาตั้งที่ไทยได้นะ มันเท่แล้วมันแนบเนียนกว่า
เออเออ
รับรองมันจะไหลวงจรอุบาทกลับมาที่ประเทศไทย
ก็คือขยายเข้ามา
แต่มันจะไม่ไหลไปแบบสิงคโปร์นะเพราะประเทศสิงคโปร์เนี่ยไม่มีเรื่องธุรกิจออนไลน์ไอ้เรื่องพนันออนไลน์นะ
อืม อืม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 
มีคาสิโน
ค่ะ
ครับและจริงๆเนี่ยหลักพื้นฐานการมีคาสิโนเนี่ยเป็นสองข้อใหญ่หนึ่งที่ตั้งของคาสิโน
อืม อืม อืม
กับเหตุผลความจำเป็นเพราะว่าเอ้ยภูมิประเทศตรงนี้ตั้งอะไรทำอะไรไม่ได้
อืมอืม
ก็ต้องใช้คาสิโนเป็นแหล่งจูงใจนะครับสองสำคัญที่สุดเลย
อืม อืม
ที่ประเทศเจริญแล้วเขาให้ตั้ง เจ้าหน้าที่รัฐ
อืม
ธรรมาภิบาล
อืมต้องเข้มแข็ง
มาตรฐานเข้าสากลไหม
อืมอืม
ถ้าเข้มแข็งอ่ะตั้งได้
อืม อืม
ถ้าไม่เราไปดูเถอะแล้วประเทศที่ร่ำรวยจากเนี่ยธุรกิจเหล่านี้นะเขาไม่เคยพูดว่าเขาร่ำรวยจากธุรกิจประเภทนี้นะ
อืม ค่ะ
สิงคโปร์ไม่เคยพูดว่ารายได้ได้มาจากคาสิโนนะ
อืม อืมอืม
นั่นแหละครับตรงเนี้ยแต่ของเราเนี่ยเราบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามีคาสิโนเมื่อไหร่สิ่งล่อแหลมที่จะเกิดกับไทยคือมาเป็นจุดสุดท้ายของการฟอกเงินแต่จะไม่ถูกยกระดับเป็นสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ในไทยนะ
อืม อืม อืม
ใช้บริการที่อื่น
อืม
แต่สิ่งที่ต้องกังวลมันจะกลับมาฟอกตรงนี้ได้
คือจะเกี่ยวโยงกัน
อ่ะมันเกี่ยวโยงกันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วภูมิภาคนี้
เกี่ยวโยงกันในภูมิภาคนี้ อืมอืม
มันเป็นที่จ้องอยู่แล้วไง
อืม
แล้วเป็นภูมิภาคคล้ายๆว่าโอ้โหแต้มลบเลยเพราะว่าไม่ว่าจะองค์กรไหนก็ชี้มาหมดแล้วจริงไหมยูเอ็นโอ
อืม อืมอืม
ดี ซี ที่รับผิดชอบการค้ามนุษย์
อืม อืม
การฟอกเงินอะไรต่างๆเนี่ยก็บอกเลยสามประเทศเนี่ยเมียนมากัมพูชาลาวคือแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติเทคโนโลยี
อืมอืม อืม ค่ะ เออ อืม
นะครับไทยมาต่อที่สี่เราเราแล้วนะ
เออ
โดยอ้างว่าเป็นผู้สนับสนุน
อืม
เฮ้ยไฟมาจากไหนอินเทอร์เน็ตเฮ้ยมาจากไหนน้ำมันเฮ้ยมาจากไหนเฮ้ยแล้วคนที่มาเที่ยวมาจากไหนก็ผ่านจากประเทศไทย
อืม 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 อืม
ลูกค้าหลักที่พนมเปญที่ปอยเปตเนี่ยคือไทยกับจีน
อืม อืม
พอข้ามมาเมวดี marketing ขยายผลมาที่เมวดีโอ้ไอ้นี่ไปสี่สิบกว่าชาติเลย
อืม อืม อืม
แต่สุดท้ายเนี่ยนะไทยคือที่พักกลางทางผ่านจะไปซ้ายไปขวา
อ๋อ คือประเด็นปัญหา
ภาพลักษณ์ของประเทศเนี่ยมันเลยล่อแหลมมากใช่ครับ
เออ คือประเด็นปัญหา call center เนี่ยเราเนี่ยคือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อันนี้เลยกลายเป็นภาพที่ทุกคนยอมรับเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการฉะนั้น
เออ
แนวทางแก้ไขพี่ถึงบอกต้องมีสองขาแล้วถ้าไม่แก้ตัวเองนะอันตรายมาก
อืม อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยเราสามารถพูดได้พันเอกชิดตู่ที่ดูแลชเวโกโกงก็จะบอกเฮ้ยผมไม่เกี่ยวผมแค่เจ้าที่จีนเทามันมาทำ
อืม อืม อืม
ไอ้คาสิโนมาทำไอ้
เออ เออ
ไอ้คอลเซ็นเตอร์เอาเองใช่ไหมครับเนี่ยแต่เอ๊ะแต่สัญญาณกับไฟมันมาจากไทยนะมาจากไทยอ่าแต่ปัจจุบันเนี่ยเราต้องยอมรับถ้าเป็นไฟฟ้าเนี่ยเขาไม่ได้หนักใจหรอก
อืม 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 อืม
เพราะเขามีโซลาร์ฟาร์มแล้วไม่ใช่โซลาร์เซลล์เป็นฟาร์มเลยที่ใช้เปิด
อืม อืมอืม
สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็พัฒนาการไปแล้ว
อืม
ดาวเทียมวงจรต่าง
ดาวเทียมอืมอืมอืม
Starlink ใช่ไหม อันเนี้ยเพียงแต่ว่าต้นทุนมากขึ้นแต่พอต้นทุนมากขึ้นนี่ไงมันก็จะไปบีบคนให้ทำเป้าหมายไปทรมานบังคับค้ามนุษย์อีก
อืม อืม
เฮ้ยจากเป้าวันละสองหมื่นเฮ้ยต้องเป็นวันสามหมื่น
อืมอืม
ค่าใช้จ่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
มันอันตรายไปหมด ฉะนั้นตรงเนี้ยแนวทางแก้ไขเนี่ยประเทศไทยมันแหมมัน ประเทศอื่นทางมาเลเซียสิงคโปร์เขาอยู่ไกลชายแดนเขาไม่ติด
อืม
ฉะนั้นมาตรการสองขาต้องมีมาตรการเชิงรุกที่เราโดนหมายจริงๆเราจะไปรุกเองก็จริงๆเหมือนกึ่งๆถูกบังคับวิถีจีนมาชี้ตัดไฟ
เออ
งดน้ำมัน
เออ
ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
เออ
แต่พอจะข้ามไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นเมียนมาแล้ว
อืม อืม
มาตรการเชิงรุกตรงนี้เรื่องต่างประเทศเราจัดการพลังตัวเองไม่พอ
อืม
ก็ต้องคุยกับเมียนมาให้ได้
อืม
ต้องแน่นอนใช้อาเซียนเข้ามาช่วยบังคับวิถีสุดท้ายเนี่ยจริงๆไอ้การบังคับวิถีจะลงตัวแล้วเป็นไปได้นะต้องพี่ใหญ่จีนมหาอำนาจมาร่วมอันนี้เราต้องแสวงประโยชน์ส่วนมาตรการที่สองเนี่ยจริงๆตรงเนี้ย
อืม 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 อืม
กรุณาเร่งรัดให้เกิดสัมฤทธิ์ผลก็คือเชิงภูมิคุ้มกันหมายความว่าไง
ค่ะ อืม
ตำรวจไซเบอร์เพียงพอไหมเพียงพอไม่พอฝีมือถึงไหมอุปกรณ์
อืม อืม อืม
ที่จะดักจะดักจับจะตัดตะอะไรเนี่ยต้องเต็มที่
อืม อืม
สุดท้ายกฎหมายบูรณาการโอเปอเรเตอร์
อืม
กับแบงค์เข้ามาร่วมรับผิดชอบตรงเนี้ยถ้าเราจัดการได้เบ็ดเสร็จถูกหลอกแต่เงินไม่ไปเด้ง
อืม อืมอืม
มันก็ยังบรรเทาจริงไหมอ่ะหลอกก็หลอกไปแต่เงินไม่ไปเว้ย
อืม อืมอืม
อ่าอันเนี้ยเราควรจะใช้เพราะตัวแบบเนี้ยมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้มาแล้วแล้วได้ผลแต่เขาโชคดีเขาไม่มีชายแดนติดแบบเรา
อืม อืม
แต่ถ้าเราใช้มาตรการเนี้ยได้ผลปั้งไอ้เชิงรุกเนี่ยมันต้องอาศัยบารมีต่างประเทศก็มาว่ากันใช่ครับ
อืม แต่หลายคนก็มองว่าไอ้การแก้ไขปัญหาเนี่ยเหมือนเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวก็กลับมาใหม่
อืม ก็นี่แหละเพราะว่าอาชญากรจะหนีไปล่วงหน้าเสมอ
เออ อืม
ไปชเวโกกง
อืม
มาเคเคปาร์ค
อืม
ตอนนี้เอ้ยจัดการชเวโกกงเคเคปาร์คอ้าวเฮ้ยเพราะจากเริ่มต้นจากปอยเป็ดสีนุวิวปอยเป็ดข้ามซี่
อืม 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 อืม
ข้ามซี่มาชเวโกกงมาเอ้ย
อืม
มาโกซายมาอีกแล้วอ่าตรงท่าช้างตรงข้ามพบพระพอจะไปไล่ตรงนั้นเฮ้ย
ไปไหน เออ อืม อืม อืม
มันจะหนีมาช่องจอมสุรินทร์แล้ว
อืม
ตรงอุดรมีชัยเห็นไหม
อืม
อย่างเงี้ยหรือที่มันหลบหนีลงมาไอ้พญาตองซูจริงไหมเจดีย์สามองค์เห็นไหมมันจะอ่าพอหนีมาแล้วตรงเนี้ยเราก็ลำบากนะเพราะว่ามันยังเป็นพื้นที่ของประเทศเมียนมาอยู่
อืม อ๋อเขาจะค่อยๆไล่ลงมา เออ เออ อืม
แต่ปรากฏว่าเจ้าของประเทศไม่มีอิทธิพลอิทธิฤทธิ์ตรงนี้ไง
อืมอืม
ชเวโกกงก็เป็นพื้นที่ของกะเหรี่ยงจริงไหมพอไล่ลงมามันก็เป็นกะเหรี่ยงคาเรนี่เป็นมอญ
อืม อืมอืม
มันก็ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์ของรัฐบาลกลางที่จะไปมีอีกและขณะเดียวกันเนี่ยไอ้พวกนี้มักจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษอ้าว
เออ อืม อืม
ที่ได้จากรัฐบาลกลางนะแล้วก็ไปจ่ายสัมปทานให้รัฐบาลกลางนะ
ค่ะ เออ
อ้าว แล้วรัฐบาลกลางที่ไหนมันจะมาปราบอ่ะ
อืม
เออ เห็นไหมคือมันเห็นภาพเนี่ยมันจะเข้าใจเลย
เออเออ
เฮ้ย ฉะนั้นแล้วแล้วจะทำยังไงให้เมียนมาเขาร่วมมือใช่ไหมแล้วทำไมพวกนี้มันถึงต้องยึดพื้นที่เหล่านี้เพราะพื้นที่เหล่านี้มันเหมือนเป็นรัฐอิสระไง
อืม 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 อืม
กฎหมายมันบังคับไม่ได้
ค่ะ
มันบังคับได้โดยชิดตู
อืม
กองกำลัง <laughs> พิทักษ์ชายแดนน่าอ่า
เพราะเพราะปกติเมียนมามันก็จะเป็นรัฐอิสระเขาอยู่
ใช่ไหมแต่ถ้ามาเป็นที่กัมพูชาเฮ้ยเขายังเป็นประเทศนะเป็นรัฐ
อืม เอออืม
ไม่ง่ายนะเห็นไหมฉะนั้นการแสดงเฟสสองเนี่ยที่มาจัดการที่ให้ประเทศไทยไปตัดทั้งหลายเนี่ย
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปที่เมียวดีมาแต่พอจะมาที่กัมพูชากับเสียงซาลงนะแถมกัมพูชาก็เจิดประเด็นซะก่อนประเด็นรักชาติขึ้นมา
อืม อืมไม่มี เออ อืม
เห็นไหม
อืม
อ่าปราสาทตาเมืองธมเห็นไหมอ่าแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเห็นไหมเขาก็เอาสถานการณ์มาดักเบี่ยงเบนซะอ่า
ร้องพงร้องเพลงเออเออ เออ อืมอืม ก็เพื่อที่จะไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเขา
อ่าถูกต้องเพื่อชี้เฮ้ย
เออเออ
ผมมีพลังผมแข็งแรงแล้วตอนนี้ก็มีตำรวจไทยใช่ไหมผู้บัญชาการตำรวจ่ไปประสานกัน
เออ ใช ที่ไปจับมือกัน
แล้วก็ไปจัดการไปจัดการไปจัดการกันเห็นไหมครับแต่พอไปจัดการเนี่ย
อืม อืม จัดการได้ไหมอ่ะกัมพูชาค่ะ
ประชาชนก็ ก็ก็ก็ปัญหาคือว่าพอถามว่าไปจัดการได้ไหมเนี่ย
อืม อืม
พอข้ามไปเนี่ยก็ไปที่ไอ้จังหวัดไอ้บันเตียเมนเจยนะที่อยู่ในปอยเป็ดไปที่ตึกสามชั้นไปจัดการได้แต่คนเขาบอกไม่ใช่ตึกสามชั้นช่วยไปจัดการตึกยี่สิบห้าชั้นตึกสิบแปดชั้นตึกสิบเก้าชั้นที่ท่านทักษิณชี้เป้าอ่ะ
อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ อ่า อืม อืมอืม
ไอ้นี่มันสิวๆ
อืม
ไอ้ตัวหลักมันอยู่ตึกนู้น
แสดงว่าไอ้ที่ไอ้ที่ไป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 ดำเนินการปราบปรามเนี่ยคือเหมือนตบตา
อ่า อ่าประชาชนก็เลยมองว่าเป็นละครอ้าวเพราะคุณรู้อยู่นี่ตึกยี่สิบห้าชั้นเฮ้ย
อืม อืม
แล้วแถมรู้นะสองสัญชาติไทยกัมพูชาเป็นเจ้าของตึกนะเฮ้ยเป็นกวนเกาะกงนะอ้าวแล้วกวนเกาะกงตอนเนี้ยสยายปีกมาที่ไอ้ช่องจอมแล้วที่พี่ว่า
เออ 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 อืม
อุดรมีชัยตรงข้ามกับสุรินทร์ศรีสะเกษใช่ไหมบางคนนึกว่าเฮ้ยหนีกลับไปปอยเปตที่ไหนได้
ค่ะ เออ
มันลงมาข้างล่าง
เออ
เห็นไหมฉะนั้นอาชญากรเนี่ยมันจะไปของมันเรื่อยมันจะก้าวนำไปหนึ่งก้าวเสมอแล้วตอนนี้ทำไมมันถึงก้าวนำได้ก็มันมีเงินเป็นแสนแสนล้าน
อืม อืมอืม อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นพันล้านหมื่นล้านนะเป็นแสนล้าน
อืมอืม อืม
ใช่ไหมแล้วไอ้กิจการไอ้ตัวเนี้ย เอ ไอ Fake เนี่ยนะเชื่อไหมที่สหประชาชาติเนี่ยไอ้
อืม อืม
ยู เอ็น โอ ดี ซี เขาบอกมาเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
จากปีหกหกนะพอปีหกเจ็ดนะ
เออ
ไอ้เป้าตรงเนี้ยมันโตขึ้นนะเป็นหลัก
อืม
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
เห็นไหมมันน่ากลัวมากนะฉะนั้นไอ้เรื่องแบบเนี้ยถึงบอกว่าตัดไฟเหรอตอนเนี้ยมีโซล่าฟาร์มอีกหน่อยดีไม่ดีมันสร้างโรงไฟฟ้าน้ำหรือเปล่า
อืม อืมคือสิวสิว อืมอืม
ดีไม่ดีมันไปไปสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เลยไหมเนี่ย
เนี่ยถึงมีนักวิชาการเขาออกมาเสนอความคิดนะนะคะบอกว่าทำไมไม่ไปเล่นเงินของพวกนี้
นั่นแหละครับอืมครับ ก็นี่ไง
อืม
พอมันจะถูกคำถามกันมาตลอดแล้วตรงเนี้ยอย่าลืมนะความสำลิดผลที่พี่บอกนะ
เออ อืม
เราต้องไม่ใช่ผู้แสดงเราต้องใช้สถานการณ์เนี้ยเอื้อประโยชน์ต่อเราเข้าไปเป็นผู้กำกับร่วมกับทางจีนนะฮะทางจีนก็บอกว่าเอาไตรภาคีเนี่ยเดี๋ยวจะให้ไทยเป็นเจ้าภาพแต่สร้างโครงการไตรภาคีตามกฎหมายจีนมัน
ค่ะ เออ เออ อืมอืมอืม ค่ะค่ะ
มันไม่ใช่ไตรภาคีนะ
อืม
มันต้องเอาอาเซียนเข้ามาอีกด้วย
อืมอืม
เพราะไทยเนี่ยเรากับพม่า
อืม
กับเมียนมาเนี่ยเราจะได้อาเซียนเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็พยายามกดดันเมียนมาอยู่แล้วมาร่วมกันใช่ไหม
ค่ะ เออเออ อ๋อร่วมกันกดดันอืม
แล้วผนึกกับจีนแล้วเราก็บอกเลยเนี่ยพอมันเข้าไปสู่กรณี call center ซึ่งเป็นการ
อืม อืม
อ่าเหมือนค้ามนุษย์
อืม
แล้วสุดท้ายการบังคับวิถีมันมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวเราก็ถามต่อว่าเฮ้ยแล้วยาเสพติดมาจากไหนอะ
อืม อืม
เอาว่ามาจากไหนอะมาจากไหนอะ
อืมอืม
สารตั้งต้นมาจากไหนส่วนใหญ่สารตั้งต้นก็เชื่อกันว่ามาจากจีนและอินเดีย
อืม อืม
แล้วนี่ก็มาผลิตแล้วก็เป็นการตลาดออกไปแล้วแถมว่าว้าใช้อาวุธใครอะ
อืม อืม อืม
กองกำลังแข็งแรงเลยเฮ้ย
อืม
เมื่อจะมาจัดการค้ามนุษย์ช่วยจัดการยาเสพติดด้วยสิ
อืม
ขณะเดียวกันเราก็ต้องสื่อถึงประเทศตะวันตกอีกนะไทยต้องเป็นพระเอกอีก
อืม อืม
อ้าวเฮ้ยที่บอกว่ายาเสพติดเนี่ยมาจากภูมิภาคเนี่ยผ่านผมแล้วไปคุณเนี่ย
เออ เออ
คุณก็ช่วยมาจัดการด้วยสิ
แต่เราจะทำเหรอ
ก็นี่ไงพอเด้งมาถามประชาชนก็ถามว่าไม่เคยเห็นมีประโยคที่พูดแบบแนวที่พี่พูดถ้ามันมีอย่างนี้ประชาชนบอกเฮ้ยเฮ้ยรัฐบาลนี้อยู่ครบเลยนะ
<laughs> อืม อืม